วันสตรีสากลในปีนี้จัดภายใต้คอนเซ็ปต์สตรีอยุธยาของเศรษฐกิจอาเซียนในปีต่อไป กิจกรรมในวันนี้ประกอบไปด้วย 1. สตรีอย่างต่อเนื่อง 2. การนำภูมิปัญญาผ้าขาวม้ามาสร้างสรรค์ 56 และขอขอบพระคุณท่านสมทรงพันธ์เจริญวรกุลท่านนายกองค์การ
นาเศรษฐกิจจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้มากล่าวถึงวัตถุประสงค์และกิจกรรมภายใน
นะครับ ก็ต้องขอชื่นชม สตรีอยุธยานะครับที่มีความรักความสามัคคีมีความพร้อมเพรียงนะครับมีความเข้มแข็งมีความสามารถ ที่วันนี้เราสามารถจัดงานได้มีรวมคนได้ถึง 5-6 พันเปิดงานเลี้ยงต่างๆเนี่ยนะครับเขามองเราเหมือนตัวตลกหรือคนแปลก เพราะเราใส่ แต่ปรากฏว่าสีสันลวดลาย ของผ้าประเทศอื่นๆเนี่ย
การรับฟังบรรยายครอบครัวไทยผาสุกจากคุณระเบียบรัฐมงศรีอยุธยา การจัดกิจกรรมในวันนี้ได้รับการสนับสนุนจาก องค์
รวมวันช่วยกันลงแรงเชิญมารวมรวมใจน้อง
อ่อนไหวความละเอียดอ่อนของ ความเป็นคนไทยของเราที่ได้สร้างสรรค์ ลวดลายผ้าขาวม้าไทยเราได้เชิญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับท่านมาเป็นประธานเปิดศูนย์ผ้าขาวม้านานาชาติ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งคุณนะครับขายผ้าขาวม้าตลอดเนี่ย เขาเริ่มเห็นความสำคัญในการที่ ถ้าจะทำอะไรหรือรณ
อันประเสริฐทุกท่านก็ลงมาช่วยกันนะครับเพราะตระหนักว่าเรื่องใดก็ตามที่อยู่ในหมู่บ้านท่านเดินมาถูกทางแล้วในการที่ลงมาร่วมกันทำงานเพื่อชุมชนเพื่อหมู่บ้านของเรา และเหลือหมู่บ้านสังคมที่ความเดือดร้อนนั้นก็จะมาสู่ครอบครัวของท่านเช่นเดียวกันยกตัวอย่างง่ายๆนะครับปัญหายาเสพติดสำนึกรักบ้านเกิดพระนครศรีอยุธยาร่วมกันนะครับ
ครับ ตำบลบ้านป้อม ถัดไปนะครับผู้ใหญ่ภาระจันทริตามด้วยผู้ใหญ่จรัสศรีอัครเดชาชาญครับผู้ใหญ่บ้าน ตำบลสารลอย นายกเทศบาลตำบลท่า
ก่อนจะ อ่านสารนายกเดี๋ยว ขอ กล่าว